ผมเก่งไกรวิทย์นะครับจะทำให้คุณได้เห็นว่านี่คือจุดที่เป็น Business Matching นะครับเราอยู่ในงาน OTOP Select สองพันสิบสาม จัดที่ชั้น สาม กระทรวงพาณิชย์นะครับ ด้านนี้จะเป็นสินค้า OTOP Select ก็คือ OTOP คัดสรร เดินทางจากกรุงเทพร้านวันวิมลเบญจรงค์ครับนะครับสวัสดีครับท่าน ร้านวันวิมลเบญจรงค์เป็นเบญจรงค์ที่สวยงามมากหลากหลายแล้วแต่การที่จะซื้อเป็นประดับตกแต่ง นะฮะ อ่าปกติร้านอยู่แถวไหนครับ ขายสยามพารากอนนะครับ ครับอยากเรียนถามความรู้สึกว่ามาร่วมงาน OTOP Select แล้วเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างครับประสบความสำเร็จยังไงบ้าง ครับดีนะครับยอดขายดีนะครับคนสนใจเยอะนะครับขอบคุณท่านฮะขอให้ขายดีๆนะครับอ่าถัดมาด้านนี้นะครับกำลังขายอยู่เห็นๆนะครับ ขายเห็นๆเลยกลุ่มกะลามะพร้าวบ้านควนขนุนจากพัทลุงนะครับไม่ต้องเดินทางถึงพัทลุงก็สามารถซื้อได้นะครับ ขายกะลามะพร้าวทำเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะครับ นี่นะฮะดูสำเนียงการขายนะฮะเรียนถามนิดนึงครับสวัสดีฮะท่านสวัสดีฮะ ฮะ มาอยู่ใน OTOP Select สองพันสิบสาม ได้รับความสำเร็จยังไงบ้างฮะ ประชาสัมพันธ์สินค้าหนึ่งแล้วได้ยอดขายไหมฮะได้ด้วยนะครับถือว่าสำเร็จโอเคพึงพอใจขอบพระคุณท่านฮะตามสบายครับสวัสดีครับนะฮะถัดมาด้านนี้ นะครับห้างจุดจำกัดราโก้อุตสาหกรรมกรุงเทพสินค้าของเราคือ เน้นหนึ่งหนังแท้มีกระเป๋ามีรองเท้าหลากหลายแล้วแต่ประเภทว่ากันไปแต่จุดเด่นก็คือหนังแท้นะครับอยู่กรุงเทพแถวไหนฮะ อยู่แถวคลองเตยมาร่วมงาน OTOP Select สองพันสิบสาม แล้วมีความพอใจมากน้อยแค่ไหนฮะ แนะนำสินค้าด้วยนะครับยอดขายฮะ โอเคนะครับขอบคุณมากฮะนะครับถัดมาด้านนี้นะครับทรัพย์สมบูรณ์โอท็อปสุรินทร์ลูกค้ากำลังซื้อเห็นไหมฮะทุกร้านที่เราไปลูกค้าท่านกำลังเลือกซื้อนะครับเป็นไงครับร้านนี้โอเคไหมครับ นะฮะจุดเด่นอยู่ที่มุมนี้เหมือนกันนะครับเขามี ตะขอช้างมงคลซึ่งเป็นความเชื่อเรื่องของอำนาจบารมีนะครับถ้ามีไว้ครอบครองก็จะส่งผลนะครับเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้ในเรื่องของคุณค่าทางใจเป็นความเชื่อนะครับเป็นวัตถุ มงคลนะครับ ถัดมาด้านนี้ ร้านต้นฝ้ายจังหวัดเชียงใหม่นะครับสวัสดีฮะ อ่าร้านต้นฝ้ายเชียงใหม่คงจะไปดูแลลูกค้าอยู่นะครับก็มีผลิตภัณฑ์แบบนี้ซึ่งทำจากผ้าฝ้ายนะครับ ด้านนี้มาจากภาคเหนือเช่นกันนะครับเมื่อวานนี้ผมลองท่องดูนะครับรู้สึกสบายมากเอาหมุนกล้องกลับมาด้านนี้ นี่นะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับเป็น OTOP หนึ่งเดียวในประเทศไทยที่นำโคลนนะครับซึ่งเป็นมรดกของธรรมชาติเนี่ยนะครับทรัพยากรที่เรามีที่แม่ฮ่องสอนโคลนนี่ปกติจะเดินทางไปพอกเนี่ยต้องเดินทางประมาณสิบห้าชั่วโมงนะครับขึ้นแม่ฮ่องสอนแล้วก็พอกแล้วจะให้ในเรื่องว่าปรับสภาพของสมดุลของผิวไม่ให้เกิดความแห้งกร้านฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยนะครับสามารถทำความสะอาดผิวได้ลึกถึงรูขุมขนนะฮะแล้วก็ซ่อมแซมเซลล์ผิวคือเป็นสปาในบ้านในราคาประหยัดนะฮะผลิตภัณฑ์ก็เป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นผงโคลนนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็มีสบู่ด้วยนะครับสบู่เป็นแบบนี้นะฮะอ่านะฮะก็จะมีโคลนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาละครับตามสบายเลยนะครับอันนี้เป็นสุดยอดเลยนะฮะมีหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับถามว่าเมื่อใช้ไปนานเข้าเนี่ยมันจะหมดไหม หมดครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีให้ใช้ก็ให้รีบอุดหนุนนะฮะด้านนี้ ผมไปโชว์ดูภาพกล้องหมุนดูนี่เห็นไหมฮะลูกค้าเยอะแยะมากมายอันนี้ลูกค้าแน่นๆนะฮะ ร้านบ้านสวนสมุนไพรชัยศิครินทร์มีทดสอบมีขัดสครับให้ลูกค้าลูกค้าสนใจเยอะมากครับ นะฮะเอาละครับ มาดูกันนะฮะลูกค้าแน่นๆนะฮะอันนี้ ร้านถุงเงินอ่ะเดี๋ยวไปดูตอนในคลิปต่อไปครับ